สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนนี้ถือว่าดวงชะตาค่อนข้างโดดเด่น อิทธิพลของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเดือนจะพบคนดีๆนะคะ พบผู้ใหญ่ใจบุญใจกุศลนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการนะคะ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญใหญ่ด้วย ซึ่งถือว่านะคะ เรื่องของกุศลตรงส่วนนี้นะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาค่ะ แล้วก็บุญที่เราเคยได้สร้างสมเอาไว้นานแล้ว ก็จะกลับเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดปีวอกนะคะ ทุกเรื่องเลยนะถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่แคล้วคลาดด้วยนะคะไพ่ความสำเร็จนะคะ อิทธิพลของไพ่การเดินทางก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆ แล้วก็เรื่องของงานนะคะไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆยังเกิดขึ้น รวมถึงนะคะยังมีข่าวดีกับเรื่องงานเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ ถือว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวที่ส่งผลดีมากๆ แต่อยากให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องเรื่องบริวารนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาตรงส่วนนี้นะคะ เรื่องลูกน้องนี่แหละนะเราก็ไประวังหรือไปพูดคุยกันให้ดีนะคะ คนไหนที่กำลังเรียนอยู่นะคะความสำเร็จด้านการเรียนจะเข้ามาแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินขึ้นไพ่8เหรียญนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลของไพ่10เหรียญการเงินส่งผลดีค่ะ แต่ว่าเดือนนี้จะใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกนะเรื่องบริวารด้วยหรือคู่ครองคนรักหรือสามีนี่แหละ หรือญาติพี่น้องอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินในช่วงนี้นิดนึงค่ะ แต่ถือว่ารายได้สวยแล้วนะ8เหรียญ10เหรียญนี่การเงินเกิดสภาพคล่องเลยนะ หาเงินได้มาก แต่ว่าเผอิญว่ามันมี ตำแหน่งที่มันมีค่าใช้จ่ายหรือมีจุดรั่วของการเงินนะคะเกิดขึ้นนะก็ทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีวอกเองอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือเวลาใช้เนี่ยใช้เป็นก้อนใหญ่ฉะนั้นเราก็ให้ไประวังในช่วงเดือนนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่เตือนไปก็ไปดูแลและการควบคุมค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดก็มีดวงค่ะ ที่จะพบรักกับคนที่เก่ง หรือพบรักกับคนที่ทำงานด้านการเงินนะ แล้วก็พบรักต่างวัยค่ะ แต่ความสัมพันธ์นะคะยังมีปัญหาเรื่องของระยะทางอยู่ ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ เป็นคู่บุญน่ะ คู่ศีลเสมอกัน แต่เดือนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องลูกนะ หรือมีปัญหาเรื่องการเงินบ้าง เรื่องการลงทุนบ้าง เรื่องรถ เรื่องยานพาหนะนะคะ เรื่องลูกน้องนะคะ เข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ จะอาจจะต้องพูดคุยกันหรือปรับกันให้มากนิดนึงค่ะ อาจจะต้องหาเวลานะคะ พากันไปทำบุญไปสร้างกุศล สร้างบารมีคู่ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้น สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ตำแหน่งของทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดี ท่อน้ำดีค่ะ แล้วก็นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหลเวียนของเหลวในร่างกาย การทำงานของไต แล้วก็นะคะเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะ อาการปวดกระดูกนะคะปวดกล้ามเนื้อปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปวดกระดูกไขสันหลัง น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะในช่วงนี้นะคะแล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนค่ะเรื่องของอุบัติเหตุยังปรากฏขึ้นอยู่แต่เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่แคล้วคลาดก็มองว่าสุขภาพร่างกายจะไม่หนักหนาสำหรับคนที่เกิดปีวอกถ้ามีปัญหาอะไรก็จะเจอคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลค่ะหรือยังแบบป้องกันได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็นะคะอาจจะต้องหาเวลาค่ะไปทำบุญไปสร้างกุศลให้มากเพราะอย่างที่บอกไปแล้วกุศลที่จะทำในช่วงเดือนนี้จะเป็นบุญกุศลใหญ่นะคะซึ่งเข้ามาพลิกดวงให้กับคนที่เกิดปีวอกด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนก็จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือสำเร็จการศึกษาถ้าอยู่ในช่วงที่มีความคิดจะเรียนต่อถือว่าส่งผลดีเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยนะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังทำเรื่องนะคะหรือกำลังขอทุนอยู่ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะคนที่ทำงานอยู่นะก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่คนที่มีความคิดที่จะสอบงานข้าราชการนะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะกับคนที่ดีมากๆเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีมีข่าวมงคลคือบางคนเป็นคนรักกันมาอาจจะมีเรื่องของการแบบ ถึงเวลาแล้วต้องไปพูดคุยกับผู้ใหญ่มีการพูดคุยมั่นหมายสินสอดทองมั่นนะคะหรือพบปะหน้ากันกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายประมาณนี้ส่วนคนรักหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ดีมากๆในช่วงนี้ค่ะอาจจะต้องหาเวลาไปสร้างกุศลให้มากนะคะแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของดวงชะตามีโชคเกิดขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะถือว่าส่งผลดีค่ะกับเรื่องงานเลยโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วคุณสุภาพบุรุษนี้ต้องทำงานกับคุณสุภาพสตรีนะอันนี้ก็จะถือว่าก้าวหน้าคนไหนที่กำลังจะไปสอบไปบรรจุนะคะหรือว่าไปทำเรื่องต่างๆนี่ก็จะมีเรื่องของความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นเรื่องงานนี่นะมองว่าดีมาก ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักเป็นความรักที่ดีนะเพียงแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะไม่ใช่ความหวานกันในช่วงนี้แต่เป็นคู่ที่ช่วยกันสนับสนุนกันฉะนั้นถือว่าคนโสดเนี่ยต้องเปิดรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะจะได้มีคู่คิดนะเข้ามาในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะอิทธิพลของไพ่การทำงานหรือการเริ่มต้นนะคะเข้ามานะคะก็มองว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสกับเรื่องของการทำงานหรือมีข่าวเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นงานที่เร่งๆรีบๆนะคะหรือเป็นเรื่องของการทำงานที่เรายังต้องวางแผนให้ดีนิดนึงอาจจะเป็นเดือนที่เราเดินทางไปอบรมไปฝึกฝนงานก็ได้ซึ่งก็อาจจะต้องแบบให้รอบคอบให้มากที่สุดหรือคนที่ทำงานหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะก็อาจจะรับลูกน้องเข้ามาทำงานใหม่ก็ได้แต่เป็นเรื่องของลูกน้องที่เราต้องลงไปควบคุมหรือดูแลอยู่ในช่วงนี้ค่ะฉันมองว่างานน่ะหรือการเริ่มต้นมันมีข่าวหรือว่ามีโอกาสเข้ามานั่นแหละแต่มันยังชนในเรื่องของความวุ่นวายบ้างเราก็ไปรอบคอบ แล้วก็ควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานค่ะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นบ้างนะคะฉะนั้นจะต้องบริหารการเงินหรือใช้จ่ายในปริมาณแบบที่เราควบคุมได้หรือใช้เงินน้อยๆอ่ะส่วนเรื่องของนะ ลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแล้วก็ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกอ่ะอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็มองว่าพบรักต่างวัยนะแต่ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวมันเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นไง เป็นความรักที่เรายังต้องใช้เวลานิดนึงค่ะหรืออย่าเพิ่งทุ่มเทใจนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3ค่ะแล้วก็คนที่เกิดวันอังคารนี่ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะอาจจะเป็นอุบัติเหตุจากภายนอกเลยนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาที่เราต้องไปเตือนนะคะเรื่องลูกนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานแต่เดือนนี้จะต้องทำงานช้ามากขึ้นหรืออยู่ดึกมากขึ้นนะอาจจะเป็นช่วงที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่นะคะแล้วก็ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขหรือเรียนรู้งานเนี่ยให้มากที่สุดนะคะการเงินนี่มองว่ารายได้เข้ามาละ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการลงทุนช่วงค่ำช่วงกลางคืนก็ได้หรือทำกำไรช่วงกลางคืนอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดนะคะมองว่ามีคนเข้ามาคุยนะแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักก็ จะมีความระแวงสงสัยกันนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยอันนี้ต้องให้ไปปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะมองว่าโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าว่างงานอยู่ไปสมัครงานเลยหรือถ้ากำลังรอข่าวกับเรื่องงานก็จะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดก็มีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีโอกาสนะที่จะได้ร่วมลงทุนร่วมกันนะคะหรือเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกนะคะหรือนำข่าวดีมาให้ด้วยหรือว่าจะได้บริวารใหม่ๆอ่ะคือบริวารลูกน้องอ่ะเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์ยังต้องระวังปัญหากับเรื่องงานนะถ้ามีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนงานนะคะหรือย้ายงานต้องวางแผนให้ดีค่ะรวมถึงต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าใจร้อนเด็ดขาดไม่งั้นจะทำให้เรื่องของการทำงานนี้เกิดปัญหาหรือเกิดความล่าช้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็สมควรที่จะเก็บเงินนะคะไม่ควรลงทุนหรือทำอะไรที่มันบานปลายถ้ามีความคิดที่จะลงทุนอะไรก็ควรที่จะลงทุนน้อยๆเน้นการเก็บเงินนะคะ เป็นหลักเลยถ้าจะปรับปรุงต่อเติมบ้านนะก็ใจเย็นอะวางแผนการเงินไปก่อนส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดอาจจะพบรักกระทันหันหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่าย นะคะแต่มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหานะหรือมีปากเสียงกันนะอาจจะเป็นเดือนที่เราทะเลาะกันประจำเลยอะนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบแยกกันอยู่ด้วยฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังค่ะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของการผ่าตัดนะคะหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นต้องดูแลหรือต้องไปตรวจสุขภาพแหละแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนอยู่นะขอให้ตั้งใจเรียนหรืออยู่ในช่วงที่กำลังสอบอยู่ก็ให้ตั้งใจในเรื่องของการสอบด้วยคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะก็ขอให้ตั้งใจค่ะ5 เดือนมันก็จะลงตัวนะคะแล้วก็บางคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะก็ให้ไปปรับละกันนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะเรื่องของการวางแผนต่างๆก็ขอให้แบบกระตุ้นนิดนึงแล้วก็ขยันมากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารคนรักหรือคนในครอบครัวค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะพบรักต่างวัยนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความแตกต่างส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ต้องระวังค่ะจะมีปัญหาหรือมีการนอกใจเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของปัญหาการเงินต่างๆอาจจะเข้ามากระทบได้ก็ให้ไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันศุกร์นะคะแล้วก็วันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานนะคะมีคนเข้ามาชี้ช่องทางให้นะคะยังเป็นเดือนที่ปัญหากับเรื่องงานยังเกิดขึ้นอยู่แต่ยังมีหนทางที่จะแก้ไข รวมถึงนะคะคนที่เกิดนะคะปีวอกเองต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยจะได้มีเรื่องของ สุขภาพที่พร้อมที่จะรับกับเรื่องของการทำงานที่มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะฉันก็มองว่าปัญหากับเรื่องงานยังมีหนทางแก้ไขแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมกับเรื่องของตัวเองด้วยจะได้มีเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างรวดเร็วในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกการเงินในช่วงนี้อาจจะมีความแบบค่าใช้จ่ายบ้างอะนะหรือมีปัญหาให้เราต้องระวังมากแต่ถือว่ายังไงก็ยังเป็นเดือนที่ยังแก้ไขปัญหาการเงินไปได้แล้วก็อยากให้คนที่เกิดปีวอกเนี่ยตรวจสอบเรื่องของข้อตกลงด้านการเงินให้ดีนะคะจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักที่ดีค่ะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจอยู่จะเลือกใครนะคะ ก็ให้เลือกคนที่ดีแหละนะคะคนที่ศีลเสมอเรานะจะทำให้เป็นเรื่องของความรักที่ไปกันได้ยาวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่มองว่ายังเป็นคู่กันนะคะแล้วก็ยังเป็นความรักนะคะ ที่ยังแบบ เป็นศีลเสมอกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นคู่บุญด้วยถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังปรับกันได้แหละ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดหัวเข่าค่ะ หรือปัญหาตั้งแต่หัวเข่าลงไป เวลาจะเดินข้ามถนนหนทางอะไรนะคะ ก็ต้องนะคะมองซ้ายมองขวาให้ดีด้วยนะคะ ให้มีความรอบคอบนิดนึงนะ ไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่ไม่คาดคิดได้ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพในช่วงนี้ก็ไปเตือนกันค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ